เฮ้ยอะไรเนี่ยแม่งมีเสียงด้วย <laughs> เออ จะเอาธนูแล้วแม่อืม Go Experience Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มี map แนว JoJo เปิดใหม่มานะครับ แบบนี้มีชื่อว่า Bizarre World ก็อย่างที่เห็นมันเป็น map แนว JoJo นะครับทุกคนก็สาเหตุที่ผมมาทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่า combat มันดู smooth ดีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรเล่นด้วยแหละ ผมก็เลยเข้ามาลองเล่นแบบนี้ดูนะครับ เล่นแบบนี้เราสามารถต่อยคนได้นะครับ แบบนี้เห็นไหม เวลาต่อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ ก็แล้วอันนี้มันอะไรเนี่ย น่าจะเป็น quest นะผมว่า แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำนะครับ ผมรู้สึกว่า map นี้ตอนนี้มันมี stand อยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะ จากที่ผมไปดูใน Trello มาเนี่ย แล้วก็หลุดอะไรวะ เป็นไรชอบหลุดตอนถ่ายคลิปเนี่ย ไม่เข้าใจมันทุกรอบเลยเห็นเหรอ ในที่สุดมันก็กลับเข้ามาในเกมได้นะครับ หลังจากที่หลุดไปเมื่อกี้มันก็กลับเข้าเกมไม่ได้อีกเลย แต่เรามาลองดูกันดีกว่าว่าไอ้ quest นั้นเนี่ยมันให้ทำอะไร อืม ช่วงนี้เนี่ยมันมีแก๊งนักเลงอะไรอะแก๊งนักเลงใหม่นะครับ มาสร้างปัญหาแถวนี้ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปช่วยจะดีมากเลยนะครับ โอเค ก็ไปช่วยเขานะครับ แล้วมันอยู่ไหนวะ ไอ้แก๊งนักเลง อ๋อ มันมีลูกศรบอกเลยนะว่า โอ้นี่เหรอ แน่ใจนะว่านี่นักเลงอะ <laughs> ทำไมมัน ทำไมพื้นเป็นรอยอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้มันนั่งขูดพื้นหรืออะไรนะทำไมพื้นต้องเป็นรอยด้วยไม่เข้าใจ เราสามารถต่อยทีละตัวได้ ผมก็นึกว่ามันจะลุมโทรมผม อืม อารมณ์เหมือนแกนพีชเลยนะครับ มันไม่ต่อยกลับด้วยนี่หว่า เอ้ย ต่อยนี่หว่านึกว่ามันจะไม่ต่อยนะครับ เว้ยแล้วเกมนี้บล็อกกลาง combo ได้ ถือว่าสุดยอดนะครับ จะได้ไม่โดน infinite combo อืม โอ้ยทำ quest เสร็จแล้วเวลเพิ่มเลยวะ กดตัว M ใส่ stat point ได้ แม่งมีบอกนี้ด้วยนะครับ แล้ว stat point ใส่ตรงนี้ อ๋อ มันมีให้ลง stand ด้วย ลง stand ลงแล้วได้อะไร stand จะต่อยแรงขึ้นนะครับ แล้วไอ้เลเวลตรงนี้มันเป็นอันนี้หรือว่าเวลผมเนี่ย น่าจะเป็นเวลผมนะครับ อืม ก็นั่นแหละ quest แรกก็เสร็จแล้ว แล้ว quest ต่อไปมันให้ไปไหนเนี่ย ไม่มีบอกด้วยล่ะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปคุยกับไอ้ตำรวจอีกรอบ ถ้าเกิดกลับไปคุยกับตำรวจอีกรอบมันให้ทำ quest เดิมแน่เลย อ้าวทำไม่ได้ ลองคุยกับตำรวจคนอื่นนะครับ มีตำรวจคอร์รัปชัน โอเคครับ เออโอ้ยตำรวจแม่ง hardcore ใช้ปืน จริงๆประชาชนอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยผมก็ stand ออกมาต่อยกับมันก็ได้นี่ว่า อืม get back here ใครกันแน่ที่มันวิ่งหนีอยู่วะ hello เอ้ย ทำไม stand ผมมันต่อย มันไม่ได้ต่อยแรงขึ้นเลยวะ มันต่อยแรงเท่าเหมือนใช้หมัดเลยอะโอ้ตำรวจมันอย่างถึกเลย ผมไม่คิดว่ามันจะถึกขนาดนี้เนี่ย อัพ stand ไปไม่เห็นช่วยอะไรเลยครับโอ้ยเราแม่ง lag เอกเกม ค้างไปละ อู้ตำรวจมันให้ เอ็กซ์ พี เยอะเนี่ยว่ะ quest ยังไม่เสร็จเลยผมเวลขึ้นแล้วนะครับ เออในที่สุดก็เสร็จสักทีนะครับ เอ้ย เวลแปดเลยจากเวลสาม ปลดล็อก skill แรกแล้ว ใช้หนึ่งพัน หนึ่งพันเยน เงินไม่พอ ได้แล้ว skill แรก ไหนลองใช้ดูสิ อืม โอ้ ดอกละหนึ่ง ต่อยธรรมดาไม่ดีกว่าเหรอวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย หรือว่าเราควรเอาไว้ใช้ตอนแบบต่อยหมัดที่สี่เสร็จไว้ อืมเอ้ย อืม อืม แบบนี้มูดามูดามูดา โอ้แม่ง ทำไมรู้สึกว่าต่อยธรรมดามันคุ้มกว่าวะเนี่ย ถ้าเกิดเราฆ่ามอนเนี่ย มันจะมีโอกาส drop ไอ accessory นะครับ หรือว่า ไอของสวมใส่นั่นแหละ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมใส่หมวกของวามูอยู่นะครับ ไอ Pillar Stone ของ jojo ภาคสามเว้ย ภาคสองดิ เออ มัน drop มาจากไอตัวซอมบี้ที่ผมไปฆ่ามาในถ้ำนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ผมเวลยี่สิบแล้ว แล้วก็แบบนี้เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมีฮาร์มอนกับแวมไพร์ด้วยนะครับ พลังอ่ะ ซึ่งมันสามารถกดเอาตรงนี้ได้ นี่นะครับ ฮาร์มอนแล้วก็แวมไพร์ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดกดเรียนมาแล้วเนี่ย มันจะใช้ได้เลยหรือเปล่านะ มันไม่ต้องไปหาพวกเทรนเนอร์ก่อนละ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าแวมไพร์เนี่ยมันเดินกลางแดดได้หรือเปล่า ก็ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่อยากลองกดเรียนตอนนี้นั่นแหละ ผมจะเก็บเงินเอาไว้เรียน skill ของ stand ให้ครบก่อนนะครับ แม่งแพงมาก เอ้ย เจอธนูเกิด มันจะขึ้นไปเอายังไงเนี่ย ต้องเดินเข้าไปตรงโน้นเลยนี่หว่า ช่างมันก่อน ยังไม่อยากได้นะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไม เอ็น พี ซี ให้ quest มัน อ๋อ มัน มันโดนต้นไม้ทับ ผมก็นึกว่ามันมีคนทำต้นไม้หักนะครับ ให้ทำลายต้นไม้เหรอ ฮะ ที อืม อืม ได้ อืม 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 เอาไม่ได้ ต้องต่อยเอง ใช้ skill ไม่ได้ เออ เสร็จแล้ว ลุกขึ้นมาดิ เฮ้ย อ่า แล้วผมก็จิ้มธนวนใหม่ <laughs> ได้ stand ใหม่มา Star Platinum
โอเค
แล้ว skill เก่ามันก็หายหมดเลย hello skill ไม่ save ด้วย ผมต้องไปเก็บเงินใหม่เรียน skill ใหม่ โอ้พระเจ้า oh no ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน นั่นก็เป็น gameplay คร่าวๆของ map นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ใครมีคำถามอะไรก็สามารถ comment ถามเอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวจากไปเท่านี้ครับ เจอกันใหม่วันหลัง สวัสดีครับ